ย้อนหลังไปวันนี้เมื่อห้าปีที่แล้ว เป็นวันที่เราเริ่มต้นใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเป็นทางการ ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันก็มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ มีทั้งสมหวังบ้าง อะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยน พี่มั่นใจว่าลูกหนึ่งมาเป็นแม่ของลูกพี่แล้ว ยังไงเราก็ต้องประคับประคองชีวิตของเรา ให้ตลอดรอดฝั่ง ไปจนกว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะจากกันไป พี่เองก็ไม่ใช่ผู้ชายโรแมนติก แต่พี่เชื่อว่าความจริงใจทำให้เราอยู่ด้วยกันได้ตลอด และน่าจะมีความสุขในชีวิตคู่
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนชีวิตที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉันและเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไรคำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหวจากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคย สิ่งที่ฉันไม่เข้าใจเลย เธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิตฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเราจะอยู่จนวันตาย